สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอยู่ในป่าอีกแล้วจ้า พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดดำเด้อจ้าเด้อมาเด้อมาเด้อมาก็เอ่ยพรคือเก่าจ้าปุ่นกำลังเก็บอยู่ปุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงหน่อย
นี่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 
อ่ะมือสวัสดีค่ะกำลังเก็บอยู่
ไปลุยเลยพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวฝนสิไล่ห้ำหัวจ้ะ
ไปลุยลุย มันสิเลยห้าม
มามามาลุยกันต่อเลยจ้า มาลุยลุยกันต่อเลยจ้ะเด้อ เก็บเห็ดดำกับแพดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เปลี่ยนกล้องอะได้บันบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่โทรศัพท์อะได้บัน ใส่โกโปรแล้วนะจ๊ะโทรศัพท์แบตหมดจ้ะ โกโปรนี่แพทเอามาเป็นสำรอง สำรองเวลาโทรศัพท์แพทแบตเบิดเด้อจ้ะเด้อพี่น้องงามค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน มามามาพี่น้องจ้า <laughs> อุ้ยดูขาเขาสิคุณ เดี๋ยวคอยสิพาไปเฮ็ดความสะอาดที่บ้านนะจ๊ะ เอาขี้ดินออกจักหน่อยนะ อืม พุ่นนะ ขาเงางามงามเด้อจ้ะเด้อ มันจอหน่อยลังเทือแพทกะแนมแนมแพทบ้านคุณเคยก็เล่าไหมพี่น้อง เพิ่นจอหน่อยโพดแล้ว แพทกะบ่ถือว่า อยู่ประมาณใดของดอกเห็ด แต่ว่าแพทกะสิ ปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ถ่ายไก่โพดบ่ถ่ายไกลๆเนาะ เบิ่งปลาเด้อจ้ะเด้อคุณนะ คุณ หายกว่าดอกไม้เบิ่งเป็นแพร่เป็นแพร่อยู่พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ โยนเลยกระตายอีกแล้ว โยนเห็ดเลยกระตายอีกแล้ว <laughs> แต่อยากหัวเด้อ อืมได้ยินเสียงเอ๋ยพรบ่ มากับเอ๋ยพรที่เก่าล่ะจ้ะ เอ๋ยจอยอัน บ่ว่างเด้อจ้ะเด้อ มากับเอ๋ยพรเหมือนเดิมเก็บข้าวเดียวของพี่น้อง อาจิ เห็นบ่ ถ้าต้นน้อยๆ ผล มองนี่ขาบ่เหลือง ก็คือมองเมื่อกี้นี่ ขาดำจ้ะตัวนี้ขาดำ ก็เหลืองอยู่นั่นแหละแต่ ขาน้ำตาลเนาะ ตัวนี้เหลืองขาก็เหลืองอยู่แต่ว่าดอกน้ำตาลโอ้ยแต่ว่าเบาแนวใดแพทก็ได้ เมื่อกี้นั่นอัน สองคลิปที่ผ่านมานั่น ขาเราเป็นสีเหลืองเลยจ้ะ ป๊าดพี่น้องจ้ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยนี่ เห็นอย่างน้ำแพทบ่นี่ อืมดูละ จะเอาขึ้นมาให้ดูเลยนะ อือต้องเอางี้เลยนะ ล้าวขึ้นมาเลยนะ อืม นี่จ้ะ ล้าวกันอย่างนี้เลย นี่เห็นบ่ ลุ้นลุ้นกันต่อเด้อ นี่ เบิ่งดอก นี่เราอยู่ในหญ้าในหลืบมันสินี่เบิ่งขาเพิ่นเด้อ ว้าย งามบ่พี่น้องจ๋า ซอยแพทเบิ่งแหน่ จะแม่นงาม เวลาถ่ายยังสีดอกเฮ็ดใหญ่กว่าหน้าจอเพิ่นเด้อพี่น้องแต่ว่าภาพออกมาแล้วมันมุมกว้างเด้ คือว่าล่ะเราต้องเรียนรู้พ่อแม่พี่น้องว่าโตสั่นๆ <laughs> ผู้พ่อแม่พี่น้องลางคนก็ว่าดี ก็แล้วแต่อัน ผู้มากเนาะแต่ว่าแพทย์ก็สิใส่จังไดก็ต้องได้ใส่แล้วล่ะจ้ะเพราะว่าแฟนได้ซื้อให้แล้วก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อก็สิใส่สลับกันก็โทรศัพท์แพทย์ล่ะจ้ะเพราะโทรศัพท์มันเก็บแบตบ่ได้ดน มันเบิดไว้เนาะเฮาก็ต้องมีสำรองเพราะว่าลางเทื่อเฮามาป่าแต่เทื่อเฮาก็ต้อง ถ่ายอัดคลิปไว้หลายๆจังซี่นะพี่น้อง เพื่อพ่อแม่พี่น้องสิได้มีคลิปเบิ่งซุมื้อเนาะแพทย์ก็บ่ลางมื้อลาง ช่วงนี้ป่ามัน มันมืดไว เลิกงานแล้วก็อาจจะบ่ได้ย่างป่า เสาร์อาทิตย์เฮามาจังซี่เฮาก็มาเฮ็ดคลิปไว้เนาะ พ่อแม่พี่น้องจะได้มีคลิปเบิ่งซุมื้อ พ่อแม่พี่น้องจะได้บ่เหงา คือนำพ่อแม่พี่น้องได้ถาเบิ่งคลิปนั่น บ่ลงบ่ได้เด็ดขาดมึงนะสิจกออกมาให้เบิ่งนี่ จกออกมาแต่ละทีดูสิเนี่ย หืม เจ้านี่ทั้งเลิศเหลือเกินนะ ไว้เก็บข้าวเดียว อ่ามันก็ยังมีอยู่จ้ะแพ้ก็เล็มเก็บไปนี่ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง งามบ่ อืม
พี่ยังเดินไม่ถึงเลยเมื่อปีที่แล้วพี่เก็บไปตาก
จ้ะ โอ้ยมันหน้าตากเลยแหละนี่ ขาใหญ่
ตากที่เอาไปจะไปเมืองไทยปีนี้นะก็ไม่ได้ไป
นี่ จ้ะ เนาะนี่นี่ แพทก็ตากไว้เยอะปีที่แล้วติดโควิดไม่ได้กลับ แต่ ตากไว้ซีนไว้อย่างดีคงไม่เป็นไรมั้ง
อยู่ที่โกดัง หาอะไรก็หาไม่เจอ
อ๋อนี่เละ
พี่มีตั้งแต่พี่ทำงาน
อืม แพทแฟนซื้อให้ ให้อบให้ซีนเห็ดแห้งโดยเฉพาะ
เราเราต้องไปซื้อถุงโดยเฉพาะ
ใช่ ซื้อถุง
ลงทุนนะทำงาน
ว้า
ลงทุน
ที่ไหนได้ไม่ได้แจกพี่น้องซ้ำไม่ได้กลับไทย
ก็นั่นแหละ
ได้แจกแน่นอนกลับเมืองไทยเมื่อไหร่นู่นแหละ มาเบิ่งดอกนี่ได้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ ว้านี่ โอ้สวยสวยสวย
เดินมาดาว
เน่าก็มีนะจ๊ะนี่ เน่าว้าย เน่าเน่าเสียดายดิ เน่า <laughs> ไม่เป็นไร
ดำแบบเอเป็นสีหมดเลยทั้งใช้กล้องนะคะ
โกโปจ้ะ
โป
โกโปแปดจ้ะว้ายข้างหน้านี่อะไร
อ๋อชื่อโปโปเหรอ โอ้ย ตกใจ
ว้ายเต็มเลยนี่พี่น้องเห็นปะพูนะ
อู้เพียบเลย
<laughs> ปาดข้างหน้าแพทนั่น ปาดเห็ด
ตกใจเลยนะ
ว้าย
หวานเพชรต้นไม้อยู่กันเนี่ยคือว่า เออ
<laughs>
ยังไปไม่ถึงไหนกันเลย
ใช่ เห็นหยังบ่พี่น้องโอ้ยดูดอกนี้สิ
ดีแล้วเก็บเป็น
จ้ะ
ได้แล้วสิ
แต่ ตรงนี้เขาเขาเป็นสีนี้สีนี้ก็ดีสี
จะเออแต่สี
สีไหนก็ดีเหมือนกันหมดแหละ
สีไม่แจ่ม เราก็รีบมา สีไม่แจ่ม
สีอันนี้เป็นน้ำตาล สีน้ำตาล ปาดพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแพรขออนุญาตถ่ายรูปกันเด้อ ปาดบ่ให้แพทย์ห่องได้จังได้เบิ่งพี่น้อง เนาะ เบิ่งที่ละจ้ะ <laughs> เห็ดทั้งนั้นเลยจ้ะ เก็บเก็บเก็บมาเด้อมา หยุมเห็ดน้ำแพทจ้ะ นี่ ดูดอกเขาซะก่อนนี่ อืม นี่ มันเป็นน้ำพันน้ำเนาะ อันนี้ถากลุยเรา ตัวใดที่ถากลุยเขาก็จะ เอา อืม พี่พร พี่พรพูดภาษาบ้านพี่พรเด้ พูดเลย เราต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เอาเลย ไม่มีใครเหมือนด้วยนะ แม่แหละเอาภาษาบ้านฉันเลย เอา เจ้าจะมาพูดอันเจ้าอยู่กับข่อยหลายเจ้าสิมาเว้าอีสานคือข่อยได้บัด <laughs> พี่พรเราอยู่น้ำแพทกับพี่จอยหลาย เวลาคุยกันกับเอื้อยเอื้อยเพิ่นมา <laughs> พี่พรกับพี่จอยเป็นเอื้อยพี่พรน่ะเอื้อยใหญ่พี่จอยน่ะเอื้อยกลาง แล้วมีน้องเล็กก็คือแพทจ้ะ สามสาวสามสไตล์ อยู่ในกัน จ้ะ เดี๋ยวพรแล้วตั้งให้อันนี้เน่าแล้วจ้ะเด้อ จ้ะ นั่นลักเก็บอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ งามหลาย อืม นี่ เก็บเลยค่ะเยอะเยอะ
ตายอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย บอกไปตอนซ่อนแถคะ เต็มตะกร้าอีกแล้วแล้ววะ เดี๋ยวพ่อนแล้ววะ
ตายอีกแล้ว
ว่ามันต่อ ฮะ
มันเยอะแล้ว
เอาพี่พรไง
ภาษาบ้านพี่
อ๋อ <laughs> เอาเพชรก็ฟังอยากให้เราเว้าให้ฟังมันไปฟังเราบ่ อืมนี่
อืมแต่งั้นเองแล้ว
พี่น้องเบิ่ง อืม นี่ อืมพูดนะ
บ้านฉันน่ะ
บาด เยอะมากอยากบอกให้รู้นี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ๋อ มันคือหลายถึง
จะพูดภาษาอย่างนี้ได้ไง
พูดเลย
มันเขาจะลืม
เปิดคลิปมาก็จัดการเลย
ไอ้เรื่องนี้เรื่องมันก็จะลืม
แฟนคลับ ไอแฟนคลับทั่วโลกจะได้มีภาษาแบบฟังใหม่ๆที่มันแบบ เพาะหูไงพี่พร นี่เฮ้ย
เจ้าเจ้าอูภาษาเหนือได้นะเจ้าอูเลยเนี่ย
โอ้ยอู้ไปโลด <laughs> พ่อพี่น้องแพทย์กับซอรออยากบอกน้ำเพิ่นเนี่ยอู้ไปโลดพุ่นนะ ลำแต่แต่เจ้าแน่น วันเบาทั่วแล้วเด้
ไปเข้าคนลำปาง
ใช่ไหม
ไปลำปาง
อ๋อจ้ะ ว้าเจ็บ
อีปีอีน้อง
เจ็บข้าวเดียว <laughs> เครื่องกระตาพี่น้องแต่ว่ารถอยู่ไกลๆบ่ได้ย่านเนาะพี่พรเนาะ
ไปเอามาไหน
อืม
เต็มตะกร้าก็เอายี่นี่แล้วถึง
กินแหนมเห็ดดำทั้งปีแล้วปีเนี้ย ปีที่แล้วไม่ได้ทำไว้เลยปีที่แล้วนี่ห่วงแฟนคลับอบไว้ให้แฟนคลับอย่างดี อบแห้งเสร็จ ซีนไว้ให้อย่างดี ติดโควิด
โควิด
กลับไทยบ่ได้โอ้ย พ่อแม่พี่น้องอดซ้ำบ่อดดอกจ่าแพทย์เมื่อย่ามใดแพทย์ก็เอาไปให้คือเก่าเด้อ
นั่นแหละลุกหลายโควิด
ครับ
มันน่าที่เอา
ถ้าน้ำเฮงน้ำหอมแฟนคลับก็ยังอยู่แพทย์เก็บไว้ให้อยู่คนที่ถูกรางวัล
ได้จับยังไงแล้วรางวัล
แพทก็คือก็แพทก็ซื้อมาสักห้าหกรางวัลเจ็ดรางวัลอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปแล้วทีนี้ เราก็ พ่อแม่พี่น้องส่งรายชื่อมาใช่ไหมดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์ส่งรายชื่อมาแล้วเราก็มาพันใส่กระดาษเขียนชื่อแล้วแพทก็มานั่งไลฟ์สดจับ
โอ้ อ๋อ
ใครได้ก็ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองก็ว่ากันไป
โอ้ยนี่
เออ อย่างนั้น คือแพทฮะ
พี่ว่าอย่างงี้เอาภาษาบ้านพี่ก็ว่าอย่างงี้อ่ะ
จ้า จ้า
<laughs> งั้นแหละ
<laughs> ทำอย่างนั้นแหละ
ดีงั้นอ่ะ
อืม
อืมก็ดีเนาะทำอย่างงั้นเนาะ
จ้าดีพี่พร ก็คือให้รางวัลกับแฟนคลับไง
จ้ะ ดูดูมาดามเก็บซะก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวค่อยไปใหม่ ฟังเขาคุยก่อน แต่มันจะลืมแล้วนะมันทำไมพูดภาษาบ้านนะ
ต้องพูดนะพี่พร
ลืมหมดอ่ะ
แพทนี่โอ้ย ดีคักเดี๋ยวมาเห็ดคลิปวิดีโอ บอกอีสานแปดแปดเลยมาคัก
แปดแปดเลย
อีสานบ้านคอยศรีสะเกษคนกันเองบ่ต้องเกรงใจใคร
ศรีสะเกษเหรอ
จ้าแพทคนศรี
น้องเขยพี่ร้อยเอ็ด
แพทคนศรีสะเกษเด้อ
เวลาเขาเขียนกันนะเขาก็จะเขียนตัวเลขเป็นเลขหนึ่งก็เลขเลขเลข
ใช่ไง
เลขหนึ่งเลขศูนย์แล้วก็หนึ่ง
เออ
ไป
ร้อยเกิน
ร้อยเอ็ด
อืมเก็บสิคะ
ไปข้างหน้า
มีแต่ขาใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวแพทเล็มเก็บให้หมดเอง ไปเลยจ้ะ ไปไล่พร้อมไปเลยจ้ะพ่อสัน แต่อยากหัวบ่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เด้อค่ะสิ ล่าออกมาให้เบิ่งเด้อ ดูสิคะเนี่ย ป๊าดพ่อแม่พี่น้องจ๋าอ่อนซ้อนน้ำแพทบ่ โอ้ย อือหือ อ๋อติดทุกนะ เฮ็ดหลายคักเด้อพี่น้องจ๋ามีแต่ดอกงามๆขาใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆงามๆเบิ่งติล่ะนี่เห็นบ่ นี่ สิลาวขึ้นมาให้เบิ่งนี่ นี่ ลาวขึ้นมาแต่ละเถื่อน เห็นบ่ นี่ ปาติโท ดูขาเขาสิเนี่ยว้าติโทพ่อแม่พี่น้องจ๋า จังสี่ตัวมันคอยเก็บสะใจ สะใจจริงๆเลย อืม เอาเบิ่งทางนี้มาเบิ่งทางนี้โอ้ยข้าวเดียวสิเต็มกระตาแล้วเด้อจ้ะเด้อ ทางนี้ต่อจ้ะ นี่ เห็นบ่ งามหลาย อ๋อ นี่เห็นบ่ โอ้ย โผดโพบักโม่บักแตง โผดคักแม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องหน้าจอแล้วดับที่แพทเคยจมว่าเอ้าหน้าจอคือดับไปแต่ว่า ดับไปซื่อๆพักหน้าจอ วิดีโอยังเล่นอยู่จ้ะ แม่นความพี่น้องว่าล่ะจ้ะ เก็บทีละดอกมันอยากเก็บให้เบิ่งอยู่เด้อแต่ว่า มันช้าเด้ยุ้มเอากัน <laughs> คนยังจังมักหยุมเขาแท้โอ้ยอือ อ้ายเห็ดข่อยพังเบิดอื้อ กอหญ้า อืม เอ็ดพอนแล้ว หนี แค่ก็จะเริ่มเก็บไปนี่แล้ว เสียดายดอกใหญ่ๆนี่ มันสีนี่เห็นบ่ ขางามๆ อืม เว้ยไอ้พรจะสิหนีไปใส่ เห็ดบักงามก็ดอก สงสัยแล้วสิ ไปเก็บเป็นส่วนโตเรา <laughs> แล้วสิไปบอกภาษาเรา เก็บก่อนเก็บก่อนนะจ๊ะนี่ อ๋อมัน ถากกินก็เราสิบ่เอา แมนแมน ถาก ให้เรากินซะ พี่น้องเก็บข้าวเดียวเบิ่ง ดอกแล้วใหญ่นะมันเก็บข้าวเดียวมันขึ้นกับตาน่ะ เอาจุ่มนี้หน่อยจุ่มนี้หน่อย หยุมจุ่มนี้หน่อย หยุมฮะ หนามอดบ่เอาเมื่อด้วยจ้ะ เอาไว้นี่ละ มื้อนี้แฟนแพทดูแลลูก <laughs> ทำหน้าที่ดูแลลูกทุกคนไป <laughs> เด็กหน่อยใหญ่แล้วบ่ได้เบิ่งหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ย แต่เราก็มีความสุขแล้วเด้ อยู่กับลูกๆเบิ่งลูกเมียก็ออกป่าจ้ะ สุขคนละแบบเนาะ จ้ะ อืมนี่ ตัวนี้จังไรถากที่เราจ่อก็อย่าไปเอาเนาะ เฮ็ดร้ายก็เริ่มมันนี่แล้ว <laughs> เอาดอกงามๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาดอกสวยๆนะเห็นว่าก็ได้ อืม เนี่ยจ้ะ ตอนมาน่ะเต็มอยู่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเด้อ โอ้นี่ทากเรากินอยู่เห็นบ่นี่ ให้เพิ่นกินไปซะ ดูป่าสิจ๊ะสวยเหลือเกิน บรรยากาศ โอ้ยเป็นจุ่มเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่จ้ะ แล้วก็สิขับรถไปส่งลูกสาวแพทวีเกนจังสิเสาร์อาทิตย์แล้วก็สิขับรถไปส่งลูกเฮ็ดงานแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่กันกินเฮ็ดไอติมเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดไอติมกับลูกๆจ้ะแฟนแพทมากิจกรรมครอบครัวอยู่กับลูกกับเต้าบ่ไปไสบ่เคยไปหาหมู่หาพวกอยู่แต่บ้านอยู่แต่กับลูกอืมจ้ะ
ใจสามีใจสามีดี
<laughs> โอ้ยนี่แล้วเน่าถิ่มเสียดายเนาะพี่น้องเนาะเน่า
งานก็เหมือนกัน ออกจากบ้านคือทำงาน
จ้ะเราก็เหมือนกันแหละเราก็ไม่ได้ไปไหนเราก็อยู่ทำงานเสร็จก็อยู่ในป่านี่แหละ
เหมือนกัน
ก็ถ้าไม่ได้ออกป่าก็อยู่กับครอบครัวเหมือนกันไปไหนก็ไปเป็นครอบครัวคนมีครอบครัวเนาะคนเป็นครอบเป็นครัวแล้ว
จ้ะวันไม่มีแม่ย่ามันจะมาอีกแล้วสุดมาก
จ้ะให้แกมา <laughs> พี่พรก็อยู่กับเขาไปเพราะว่ามันจ้ะเนาะเขาโตแล้วเนาะแค่ทำกับข้าวให้เขากินจ้ะจ้ะมันก็มืดไวมันน่าเบื่อตอนนี้แหละเนาะหนานี่มันมืดไวจม <laughs> จมบ่ค่อยได้ออกป่าเต็มที่ออกกับเสาร์อาทิตย์จังสิขายาวยาวถ่ายไก่หรือถ่ายไกลไปก็บอกแพทย์เด้อพี่น้องเอ้ยมันต้องพ่อแม่พี่น้องได้สิเบิ่งค่อยสิบอกแพทย์ได้โดนโดนใส่เทือได้นี่บ่ได้ใส่ประจำได้นี่ใส่ฉุกเฉินเฉพาะเวลาแบตเบิดเด้อจ้ะปาดดูดอกนี่สิโอ้ยพี่น้องอืมอืมเน่าเละ อืม เดี๋ยว ถากัดเราก่อนเบิด อืม ห้อยคนเดินมาเก็บแล้วนะ จ้ะจ้ะ อืมนี่แต่เสียดาย ถาก ถากเล่น อืม เราคือเล่นเฮ็ดข่อยคักแต่ทาก หืม อืมมึงแล้วกัดกิน ก่อนเบิดเลยพี่น้องจ้ะเสียดายเนาะ ขาใหญ่งามๆนี่ เราเล่นเบิดเลยอ่ะ โอ้ยเละตุ่มไปเอาบ่ได้แล้วพี่น้องจ้ะเละแห้ง เละ มาเบิ่งหมองนี่ดูเอาได้บ่ นี่อาจจะเอาได้อยู่จ้ะนี่ เอาได้อยู่โอ้ย นี่เห็นบ่เรากัดมันเป็นลักษณะนี่พี่น้อง เละ ถ้าลักษณะนี้เอาได้อยู่ อืม อืม ถอนขึ้นมาแล้วเอาโลดซะ เนาะ <laughs> เอาซะ คุณทากทำไมคุณถึง เล่นเห็ด แพทยับเยินอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เดี๋ยวไปเบิ่งหมองคุณกัน เฮ้ยเบิ่งดอกนี่ ใหญ่คัก ถ้ากินเกือบเบิด อืม คุณโอ้ยข้างในน่ะงามคักพี่น้องจ๋า อันเคลียร์ใยแมงมุมออกก่อนเด้อ เห็นบ่คุณนะคุณนะงามบ่ งามคักจ้ะ เดี๋ยวยื่นมือไปเก็บเด้อ อืม อืม เห็นน้ำแพทบ่ล่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องจ๋า มันอยู่ใต้ขอนไม้ <laughs> นี่โอ้ยนี่ พอคอดนี่ มันอยู่ใต้ขอนไม้นี่ งามหลาย งามมากอยากบอกให้รู้ เห็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ พูดนะอุ้ย นี่เบิ่งติล่ะจ้ะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้อง แต่จะโจกขึ้นมาให้เบิ่งเด้ออืม เห็นบ่ถากตัวหน่อยๆนอนเฝ้าอยู่นี่เห็นบ่ เขากัดจนก่อนเบิดเลย กัดดอกเห็ดเฮาก่อนเบิด ถาก เล่นคักเล่นแน่ เล่นเห็ดเฮานั่น <laughs> โอ้เต็มเต็มกระตาละเดี๋ยวเก็บจุ่มนี่แล้วก็สิ ต่อต่อคลิปใหม่เด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิ เต็มกระตาเลย เละก็มีจ้ะ นี่หวาย ตัวนี้เละบ่บ่เละเอาได้ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะเดี๋ยวลองชวนพี่จอยดูนะคะ จ้ะ จ้ะเดี๋ยวชวนพี่จอยถ้าแกมานะ
ถ่ายรูปเอาไหม
จ้ะ
หรือไม่ก็ไปถ่ายทางเข้าเดี๋ยวพี่ ออกตามไปมันก็เข้าออกออกนู้นอยู่
โอ้แม่พี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ็ดหยังจังหลายค่ะแก <laughs> โอ้ยนี่เต็มแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องอ้าวคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อคลิปใหม่เด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ารักนะทุกคนจุ๊บๆสวัสดีจ้า